สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับวังคำ family ครับวันนี้ในช่วงวันหยุดยาวนะครับ ผมจะมารีวิวนะครับแผ่น นะครับ ผนังปิงปองหรือผนังโฟม EPS นะครับผนังกันความร้อนนะครับ ซึ่งผมซื้อมาทำบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับคุณสมบัติของเขานะครับและส่วนประกอบในการทำผนังนะครับ ในการทำผนัง ตัว U EPS เนี่ยนะครับ เขาใช้นะครับ โฟมทนความร้อนนะครับทนไฟ โฟมทนไฟทนความร้อนนะครับแล้วก็ผนึกด้วยแผ่นเมทัลชีต แผ่นเมทัลชีต2แผ่น นะครับหน้าหลัง นะครับ หนาหนาหนานะครับความหนาประมาณ 0.36 นะครับ 0.36 นะครับ นี่นะครับแผ่นเมทัลชีต ประกบด้วยความร้อนสูงนะครับ โฟม นะครับเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีมากๆนะครับ ยกตัวอย่างกระติกน้ำร้อนหรือตู้เย็นต่างๆนะครับจะมีโฟมผนึกอยู่ข้างนอก นะครับก็เลยทำให้บ้านที่ทำจาก แผ่นหลังคา EPS หรือหลังคา เนี่ยครับ ปิงปองเนี่ยเย็นนะครับเย็นมากๆเลยการันตีได้เย็นสบายต่างกับ หลังคาทั่วไปที่ทำมาจากเมทัลชีตอย่างเดียว นะครับ ที่สำคัญ เวลาโดนแดดโดนอะไรไม่เกิดการยืดหดตัวของแผ่นเหล็กนะครับทำให้เสียงรบกวนเสียงดังนั้นแทบไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ คือครับประโยชน์สูงสุดนะครับ ราคาก็ตารางเมตรละ800นะครับ850 750แล้วแต่ความหนาบางนะครับมีตั้งแต่3เซน6เซน12เซนนี่ความหนา10เซนนะครับความหนา10เซนคือหนาสุดแล้ว ของทางร้านนะครับ เนี่ยนะครับความเย็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ทำให้เราประหยัดนะฮะดูเหล็กที่ผมซื้อมานี่ไม่ได้เยอะนะครับ ประหยัดเหล็กนะครับเหล็กโครงข้าวเหล็กแปรเหล็กอะไรไม่ต้องใส่นะครับ ใส่แต่อาเส จั่วอะไรเนี้ยนะฮะอย่างเงี้ย ส่วนที่สำคัญกันเองใช่ไหมฮะ บนหลังคาบนพื้นผมจะไม่มีเลยนะครับไม่มีเหล็กนะครับ เนี่ยที่สำคัญเราอยากได้สั้นได้ยาวขนาดไหนสั่งได้นะครับตัดได้เลย นี่ครับ ลอนก็จะเป็นลอนแบบต่ำๆนะครับลอนแบนๆ เพื่อให้เกิด นะครับรูพุนเกิดอากาศเข้าไปเพื่อ นานๆไปมันจะได้ไม่หลุดลอกออกจากโฟมง่ายนะครับ นี่ครับจะเห็นว่ามีรูอากาศเข้าไปแทรกอยู่ นะครับ เราสามารถเลือกสีได้นะครับ ด้านในอาจจะเป็นสีลายไม้สีขาวสีฟ้าแล้วแต่ชอบด้านนอกอาจจะเป็นสีดำสีเทาหรือสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่ของผมนี่เป็นด้านนอกสีแดงข้างในสีขาวนะครับ นี่ครับส่วนหลังคานี่ผมใช้ขนาด6นะครับ ใช้หลังคาขนาด6เซนนะครับเนี่ยก็จะบางลงนิดนึงนะครับ แต่ว่า6เซนนั้นสามารถทำหลังคาได้เพราะไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนผนังนี่ครับผนังสีเทานี่ก็10เซนนะครับเห็นไหมโดยรอยตัดเวลาเราตัดเราสามารถผ่าตัดได้นะครับเวลาเราสั่งมาแล้วมันเข้าไม่พอดี เราก็ผ่าตัดได้นะครับเวลามันโดนความร้อนนะครับโดนไฟเบอร์ตัดเหล็กอะไรร้อนๆมันก็จะหดแค่นั้นแหละครับโฟมไม่จะไม่ลุกลามจะไม่ ไม่เหมือนโฟมที่เรานำมาเขียนป้ายหรือมาจัดตกแต่งอะไรต่างๆงานแต่งงานอะไรเนี่ยมันจะหดยาวเข้าไป แต่ตัวนี้เห็นไหมฮะนิดเดียวนิดเดียวนะครับนิดเดียว เหมือนเป็นรอยดำๆแค่นั้นโดนความร้อนนะครับ นี่ครับ นิดเดียวแค่นั้นเอง เนี่ยเวลามาขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมด้านในของผมสีขาวนะครับ ที่สำคัญเราสามารถเจาะหน้าต่างเจาะประตูตรงไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับผนังด้านนอกของผมนะครับสีแดง นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ อันนี้กระเบื้อง <laughs> กระเบื้องมาแล้วนะครับ นะครับ เราสามารถคำนวณได้นะครับว่า บ้านเรากว้างยาวขนาดไหนได้หมดเลย นะครับสั่งให้เขาตัดให้ได้ ความกว้างของหลังคานั้นถ้ามันเข้ากันแล้วมันจะเหลืออยู่76เซนนะครับส่วนพื้นก็เหลืออยู่85นะครับ85หรือ80เซน ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ของผมยังอีกเยอะนะครับ เพราะว่าทำบ้านหลังใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ นะครับนี่ครับ เราใส่ให้เต็มก่อนแล้วค่อยเจาะทีหลังก็ได้หรือคนบางท่านอาจจะเจาะก่อนแล้วค่อยขึ้นไปใส่แผ่นก็ได้ นะครับอันนี้เป็นออฟฟิศของนะครับออฟฟิศ แล้วก็เจาะใส่หน้าต่างใส่ประตูกระจกเข้าไปนะครับ นี่ครับคุณสมบัติที่ดีแข็งนะครับ รับน้ำหนักได้700กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ วางยาวๆแล้วขึ้นไปเหยียบได้เลยนะครับไม่มีหักการันตีได้เลยนะครับ นี่ครับตัวอย่างที่ผม ผนังข้างในเป็นลายไม้สักนะครับ ตัวนี้ข้างนอกเป็นสีเทาเข้มเห็นไหมฮะ บางตัวผมก็สั่งแบบข้างนอกเป็นสีแดงข้างในเป็น ลายไม้สักเอามาจัดฉากตกแต่งด้านหน้านะครับ นี่ครับ ใส่ก็ไม่ยากครับ ใส่กับรางตัวยูนะครับ รางอลูมิเนียมแบบหนา สั่งจากหลังคาปิงปองเนี่ย เอาให้มาเลย ถ้า10เซนมันก็จะมีพอดีเลยนะครับถ้า6เซนก็ได้ผ่าราง แต่การผ่ารางก็ทำให้เราได้เข้ารางได้ง่ายนะครับสบายมากเลย นะครับเย็นนะครับเย็น การันตีได้เลยว่าเย็นมากนะครับ ช่างที่ทำงานอยู่ก็บอกว่าเย็นมากๆนะครับบรรยากาศเช้านี้นะครับ เราพร้อมที่จะลุยกันอีกแล้วนะครับ เอาบรรยากาศรอบๆให้ดู นะครับนู่นไกลๆเป็นภูเขานะครับทิวเขาภูพาน นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่หลายหลายอย่างนะครับเครื่องมืออุปกรณ์ก็ทั่วๆไป ในการทำงานครับมีแผ่นตัดเหล็กมี หินเจียนะครับ มีฉากมี พวกนี้ทั่วๆไปตู้ชงตู้เชื่อมง่ายๆนะครับ ที่สำคัญช่างผมไม่มีใครเปื้อนกลับบ้านสักคนเลย นะเพราะว่ามันไม่ได้เล่นปูนเล่นทรายเล่นดินเล่นหินอะไรเลย นะครับอันนี้ก็ปูนเราก็สั่งมาเทนะครับซีแพ็คมา นี่ครับคุณสมบัติที่ดีนะครับ ดีมากๆคุณจะทำบ้านสูงเตี้ยขนาดไหนก็แล้วแต่ เขาตัดมาให้ได้เป๊ะนะครับเป๊ะ แนะนำนะครับเวลาทำบ้านนะครับเผื่อไว้สักประมาณ2 เซน สมมุติว่าทำบ้านห้องกว้าง3 เมตรนะครับ ให้ทำโครงเสานะครับ ให้มันกว้างประมาณ3 เมตร2 เซน จะเข้าแผ่นได้ง่ายสบายมากเลยนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ของการสร้างบ้าน ผนังสำเร็จนะครับหลังคาสำเร็จ ง่ายๆนะครับเผื่อไว้สักประมาณ2 เซน2 เซนทุกที่ มันจะเข้าสบายเลยนะเข้าสบาย เนาะ นี่ครับ สุดยอดของผลิตภัณฑ์ นะครับเหล็กก็ผมใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั่วไปนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์ทั่วไปคล้ายๆกับเมทัลชีทที่ประกบกับแผ่นโฟมก็เป็นเมทัลชีทที่ผสมกับนี่นะอลูมิเนียมมันจะทำให้มีคุณสมบัติในการไม่สึกกร่อนสนิมกัดกร่อนไม่ได้นะครับ แต่ตรงไหนที่ เราตัดแผ่นตัดอะไรที่เป็นรอยแผล เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับชโลมน้ำมันนิดหน่อยก็ได้นะครับ เนาะมันจะไม่มีสนิม กินแผ่นของเรานะครับ ส่วนหลังคาก็จะเป็นลอนแบบนี้นะครับลอนเหมือนหลังคาทั่วไปเนาะ ลอนเหมือนหลังคาทั่วไปแต่ก็มีที่ปิดกรงนกให้ปิดนกเข้าหลังคาให้อีกนะครับมาใส่ เนี่ย มีรางด้วยนะครับมีรางด้วย ก็ ทำงานง่ายสะดวกนะครับสะดวก ถ้า แต่ต้องเป็นช่างที่มีความชำนาญหรือว่า เคยทำนะครับเคยทำบ้านลักษณะนี้ มันจะทำได้ง่ายนะครับอย่างช่างผมเนี่ย สบายมากนะครับผมมาผ่านงานนี้มาแล้วนะครับ รู้จักวิธีทุกอย่างแล้ว แก้ไขอะไรต่างๆได้หมดนะครับเทคนิควิธีการ นะครับบรรยากาศดีมากวันนี้ฝนตก ฟ้าครึ้มนะครับ ฝนตกฟ้าครึ้มเลย นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด ของเราเดี๋ยวมาดูรางครับ รางอลูมิเนียมนะครับ เป็นรางที่มาพร้อมกับตัวแผ่นหลังคา นะครับ นี่ครับเมื่อเราลอกสติกเกอร์ออกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเขาเคลือบมาให้อย่างดีสติกเกอร์มีมอก.มาตรฐานอย่างดี นะครับ นี่ครับ มันก็จะ แข็งนะครับแข็งรางนี้แข็งมากเลย ถ้าเทียบกับอลูมิเนียมทั่วไปเนี่ยนี่แข็งหนา หนากว่าเยอะนะครับแข็งแรงทำงานได้ง่าย เจาะก็ง่ายนะครับใช้สว่านเจาะเหล็กเจาะธรรมดาง่าย นะครับพอเราเข้าแผ่นเสร็จแล้วเราก็ยิงรีเวทนะครับ ถ้าตรงไหนที่มัน อ้าๆหน่อยก็ยิงรีเวทเข้าไปอย่างเงี้ย สนิทเลยครับยิงรีเวทเข้าไปสนิทเลย นะครับแนบแน่น สุดยอดเลยครับสำหรับ คำแนะนำนะครับที่มาแนะนำเพื่อนๆที่กำลังจะสร้างบ้าน ด้วยหลังคาโฟม EPS นะครับหลังคาปิงปองหลังคากันร้อนเนี่ย นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำอุปกรณ์หลักๆก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวังคำ family ด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับ นำบ้านหลังนี้จนเสร็จนั่นแหละนะครับ อาจจะมีหลังที่2ที่3ตามมานะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ